สวัสดีค่ะ นกมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ วันนี้ได้มีมีดของหลวงพ่อรุ่ง วัดหนองสีนวล จังหวัดนครสวรรค์มาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ มีดเล่มนี้นะคะ ความยาวของมีดอยู่ที่แปดนิ้วนะคะ ด้ามรวมฝัก เฉพาะใบอยู่ที่ห้านิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะคะ นี่นะคะ เป็นมีดหลวงพ่อรุ่งนะคะ กันจะเป็นขาบินโตนะคะ จะทำด้วยขาบินโต ฝักก็จะรัดด้วยขาบินโตนะคะ นี่นะคะ เป็นมีดทรงปลดนะคะ มีดเล่มนี้ หลวงพ่อรุ่ง วัดหนองสีนวล จังหวัดนครสวรรค์นะคะ เรามาชมด้านในกันนะคะ มีดเล่มนี้นะคะ เหล็กจะเป็นเหล็กขาวนะคะ สันนี้หลวงพ่อจะตอกตะกรุดไว้นะคะ ตะกรุดที่สองดอกนะคะ มีดเล่มนี้ ท่านลงไว้นะคะ จะเป็นเหล็กขาว จะเป็นมีดทรงปลดนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ นี่นะคะ สวยงามนะคะ ทุกท่านมีดเล่มนี้ เป็นมีดยุคต้นๆนะคะ สันมีดนี่ก็จะมีตะกรุดที่ท่านตอกไว้ที่สองดอกนะคะ ใบมีดนี่ก็จะเป็นเหล็กขาวนะคะ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามทักทายกันได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด สี่ สี่ ห้า ค่ะ นะคะทุกท่าน ด้ามไม้ฝักไม้ เป็นมีดทรงปลดนะคะ มีดเล่มนี้ ท่านใดสนใจจะบูชาไปพกติดตัวหรือจะเอาไปเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวก็โทรมาสอบถามทักทายกันได้นะคะ เป็นมีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ท้ายนี้ก็ให้ทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ในคลิปต่อไปด้วยนะคะ นกมีดหมอสวัสดีค่ะ